ไล่ด้วย ไล่นกให้ตา อู้อู้อู้ด้วยสิ นกมันถึงไม่มากินข้าว ชิวๆด้วยเร็ว เร็วเคาะนกไม่มากินแล้ว เจ้วเจ้วนู่นนู่นโอ้โห โอ้โห อืม โอ้ โอ้ เร็วเร็วลูกตีเร็วนกมาเยอะเลย โอ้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  เร็วเร็วรีบตีนกบินมาเยอะเลยลูก เร็วสิหนูรีบตีสินกมาเยอะเลย เอออันรีบตีเร็วนกบินมาเยอะเลยเห็นไหมล่ะ น้องเตไล่เร็วๆนกมาเยอะแล้วกินข้าวหมดแล้วเร็ว เคาะ น้องเตเคาะเร็ว น้องเตเคาะเร็ว เคาะเร็ว เคาะเร็ว เคาะตรงนี้เหรอลูกไม่ต้องไปไหน เคาะตรงนี้แหละ เคาะ เคาะดังๆสิ เคาะดังๆลูก เคาะเร็ว น้องเตเคาะเร็ว เอ้าเคาะกระป๋องสินกมาแล้ว